ที่ได้ยินจากครูไรใจสั่นทุกทีของพี่นะก็จะเป็นพรุ่งนี้มีสอบพรุ่งนี้สอบแล้วแต่หนังสือก็ยังไม่ได้อ่านเลย
หมดคาบนี้สอบนะให้เวลาอ่านสิบนาที
คาบหน้าสอบไง
วันจันทร์สอบจีน
หมดคาบแล้วสอบเลยนะคือแบบสอบอะไรคะ
วันนี้สอบคณิตศาสตร์คณิตเพิ่มเติมคืออะไรยังไม่ได้อ่านอะไรเลย
วันนั้นทำงานแล้วห้องมันรกที่สกปรกสัตว์นรกชอบอยู่
ออกไปนอกห้องเข้าห้องช้าแค่เนี้ยโดนออกนอกห้องตลอดเลย
เฮ้ยมันดูน่ากลัว
เฮ้ยมานี่ได้ยินแล้วแบบขนลุกอยากวิ่งหนีไปจากตรงนั้นเลยเฮ้ยของอาจารย์ ไม่ต้องพูดหรอไม่ต้องบอกหรอ
นี่เธอแค่นี้ก็สั่นแล้ว นี่เธอจะไปไหน
มานี่สิอาจารย์มีเรื่องจะคุยด้วยแม่โทรมาบ้างงานไม่ส่งบ้างทำอะไรไม่ถูกอะเนี่ย
รอดอเป็นความสมัครใจของเธอเอง
ขอเข้าห้องน้ำจานเข้าห้องน้ำหน่อยเธอจะไปไหน ผมจะเข้าห้องน้ำไปฉี่ใจสั่นเลย
สีปากแซ่บมากค่ะ
นักเรียนปัญญาอ่อนเลยลูก
อาจจะไม่ใช่เชิงใจสั่นแต่เป็นมือสั่นแบบเวลาอาจารย์พูดว่าอ่ะในการสอบครั้งนี้นะก็ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำได้เกรดสี่ทุกคนจะยกมือแบบพนมมือกันเต็มที่เลยอะไรเงี้ย
เธอมาหาครูหน่อยสิมีเรื่องจะคุยด้วยใจสั่นตัวสั่นเลย
พรุ่งนี้ตรวจระเบียบ
นี่ดึงขาเกงขึ้นดึงขึ้นมาถุงเท้าสั้นอ่อนมาก
ผมว่ามันน่าจะเป็นตกใจมากกว่าฮะตอนครูเขาเรียกเลขที่ครับผมมันโดนที่ผมทุกทีฮะ
ครูจะสุ่มเลขที่นะ
ครูจะสุ่มเลขที่
ครูจะสุ่มเลขที่นะนักเรียนคะครูจะสุ่มเลขที่นะคะจืดๆออกมาไม่มาเหรอคะเลขที่ถัดไปค่ะ
ส่งนักเรียนมานอนหรือเปล่าฮะเขาส่งมาให้เรียนหนังสือ
ระวังติดศูนย์นะลูกนะ